เราไปเดินชมตลาดล่องสวนที่จังหวัดสมุทรสงครามกันดีกว่านะครับเห็นบอกว่าเป็นตลาดชุมชนที่มีของกินมากมายนะครับสมุทรสงครามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเปิดตลาดล่องสวนยายแพงของดีวิถีพอเพียงคึกคักนักท่องเที่ยวแห่ชิมช็อปสินค้าเกษตรปลอดภัย ที่ตลาดล่องสวนยายแพงบริเวณข้างศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพงหมู่ที่สี่ตำบลยายแพงอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนายชยชัยแสงอินผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดตลาดล่องสวนยายแพงแหล่งของดีวิถีพอเพียงตลาดชุมชนรูปแบบใหม่ที่จัดขึ้นทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยความร่วมมือกันของอบต.บางคนที
หกร้อยบาทเป็นต้นไปนะคะต่อกิโลกรัม
และอบต.ยายแพงนำโดยนางสาวเรนูเล็กนิมิต
พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเลยค่ะ
นายกอบต.และชาวชุมชนในพื้นที่ภายในตลาดเต็มไปด้วยสีสันของสินค้าและอาหารพื้นถิ่นที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายในราคาเริ่มต้นเพียง สิบ บาทอาทิสลัดโล ผักปลอดสารข้าวเหนียวส้มตำกล้วยทอดลูกชิ้นปิ้งทับทิมกรอบข้าวโพดย่างข้าวต้มมัดหอยทอดพิซซ่าและกะหรี่ปั๊บ รวมถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมากไฮไลท์ของตลาดคือกุ้งแม่น้ำธรรมชาติจากชมรมคนตกกุ้งยายแพงสดใหม่จากลำคลองขนาด ห้าถึงสิบ ตัวต่อหนึ่งกิโลกรัมราคา สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาทพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านหลังเปิดตลาดผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้ร่วมพายเรือแท็กซี่โบราณในล่องสวนซึ่งเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพหรือทดลองพายร่วมกับชาวบ้านสร้างบรรยากาศท่องเที่ยววิถีชุมชนแบบอย่างอบอุ่นโดยนางสาวเรนูกล่าวว่าตลาดล่องสวนยายแพงเกิดขึ้นจากความต้องการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสภายใต้แนวคิดตลาดโดยชุมชนเพื่อชุมชนมุ่งเน้นสนับสนุนสินค้าเกษตรปลอดภัยเพิ่มช่องทางหารายได้ให้กับชาวบ้านอยู่ได้ในถิ่นของตนเองนอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่มาชิมช็อปจะได้รับมะพร้าวน้ำหอมฟรีคนละหนึ่งลูกจนถึงช่วงปีใหม่ในอนาคตอบต.ตั้งเป้าพัฒนาตลาดสู่ Green Market ส่งเสริมการควบคู่ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้ภาชนะจากพืชท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศล่องสวนมะพร้าวเย็นสบายที่ตลาดล่องสวนยายแพงหากเดินทางไม่ถูกสามารถปักหมุดที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลยายแพงหรือดูข้อมูลได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ตลาดล่องสวนยายแพง
สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาทเป็นต้นไปนะคะ ต่อกิโลกรัมพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเลยค่ะ